ถวายบังคมไหมคะเสด็จพี่
เจริญสุขเถิดอัครมเหสีแห่งพี่ฝ่ายขวา แม่นางมุนโท
เพคะ
เมื่อกี้เจ้าพูดมาเนี่ยว่าเสด็จพี่มหาราชทศกัณฐ์นั้น เกิดความรักใคร่ต่อแม่นางสีดาไม่จริงไม่จริงพี่บอกเลยว่าไม่จริง
สวัสดีครับ วันนี้ก็มา พบกับพงษ์ JO2 Official นะครับ วันนี้ก็มาได้ถ่ายทำที่วัดลาดพร้าวนะครับ นี่ เป็นงานลอยกระทงประจำปีนะครับ แล้วจะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศข้างในวัดเป็นยังไงนะครับตามไปดูนะครับไป นี่วัดนะครับ มีลิเกด้วยนะครับ
ถวายบังคมไหมคะเสด็จพี่
เจริญสุขเถิดอัครมเหสีแห่งพี่ฝ่ายขวา แม่นางมุนโท
เพคะ
เมื่อกี้เจ้าพูดมาเนี่ยว่าเสด็จพี่มหาราชทศกัณฐ์นั้น เกิดความรักใคร่ต่อแม่นางสีดาไม่จริงไม่จริงพี่บอกเลยว่าไม่จริง โอ้ยขอบคุณพ่อนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
เรากราบขอบพระคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับมอบให้กับนักแสดงนะฮะ
ไม่จริงยังไงเพคะเสด็จพี่ในเมื่อหม่อมฉันรู้มาว่าเสด็จพี่แอบลงไปหาองคุลีสีดาตลอดเลยนะเพคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นที่พี่เนี่ยทศกัณฐ์ลงไปหานางสีดา ก็เพื่ออยากจะแก้แค้นทำให้นางรู้สึกร้อนรนกระวนกระวายทนไม่ได้ แต่ในใจของพี่นี่มีแต่ความแค้นต่อยลามและรักเท่านั้น แต่เอาเถอะ เมื่อวันวานพี่ได้ส่งทหารเอกไปตนหนึ่งกับถูกพวกเราสวาวานนท์มันฆ่าเสียตาย ในการครั้งนี้พี่อยากจะปรึกษาเจ้ามุนโท ว่าเจ้าเนี่ย คิดเห็นเป็นประการใดอย่างบ้างกับการศึกการสงครามครั้งนี้พี่เนี่ยควรจะทำยังไงดีเนาะ
เสด็จพี่ถ้าเสด็จพี่ถามมุนโทมุนโทก็ตอบได้อย่างเดียวคืนเมียให้ผัวเขาไปเถอะเพคะ
คำก็ให้ส่งสีดา สองคำก็ให้พี่ส่งสีดา
ที่วัดนะครับลาดพร้าว
แล้วยาสุริวงศ์พงยักษ์ลูกหลานของเจ้า
ในส่วนนี้ก็มีกระทงนะครับ
ที่ล้มตายเป็นจำนวนมาก จะมีชีวิต กลับขึ้นมาไหมเนาะ
ขายกระทงนะครับ
เอาสิ
อยู่ในบริเวณวัดเลยนะครับ
เมื่อคืนนี้พี่นอนคิดทั้งคืน ว่ามีอยู่ตนหนึ่ง
มีกระทงที่ทำจากธรรมชาตินะครับ
ที่จะพอช่วยพี่ได้ นั่นก็คือ
นี่ขนมปัง
มหาอุปราชพญาอุปกัน
นี่แปดสิบบาทนะครับ ไม่มีทำจากโฟมเลยนะครับอนุรักษ์ธรรมชาติดีมากนะครับ
ใครบอกว่าพี่ จะให้พญาอุปกัน
ใครอยากทำบุญก็เข้าไปในศาลาวัดได้เลยนะครับ
จะมาร่วมทำศึกสงคราม ที่พี่อยากให้พญาอุปกันนั้นขึ้นเฝ้าพี่อยากจะ
วัดลาดพร้าวนะครับ
ในการศึกการสงครามครั้งนี้น้องเห็นพี่จะดีหรือเปล่า ขึ้นเฝ้าเป็นการด่วน
นี่ครับบรรยากาศข้างในวัดนะครับ สวยมากนะครับวัดลาดพร้าว ฝนเหมือนจะตกนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ชมท่าน้ำนะครับในการลอยกระทงวันคืนนี้ครับ นี่ข้างในมี กระทงขายนะครับ ตั้งแต่เล็กจนใหญ่นี่แปดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อย หกสิบบาท นี่ของวัดโดยเฉพาะนะครับ นี่ กระทงจากทำจาก อ่าลอตเตอรี่นะครับ สี่สิบบาทนะครับ ทุกอย่างคือ ทำอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับนี่ อนุรักษ์สายน้ำอันนี้ขนมปังนะครับ ปลารับประทานได้ นี่รูปจระเข้นะครับ นี่ข้างในก็ยังมีนะครับยังทำกระทงกันอยู่นะครับ อ่า ญาติโยมช่วยกันทำนะครับแล้วก็เอามาขาย เป็นกระทง กระทงเทียนนะครับแบบจิ๋ว ยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบบาทหลวงพี่อันนี้เขาเออลอยลอยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ลอยตรงนี้ได้เลย
อ๋อ
อันละยี่สิบบาท
ครับผม นี่คือ เทียนนี่ทำจากเทียนหมดเลยใช่ไหม
ใช่ทำจากเทียนหมดเลยโยมสามารถลอยน้ำได้
โอ้ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ข้างในมีขายเลยนะครับใครเข้ามาข้างใน อ่ากระทงนะครับ ไม่มีกระทงทำจากโฟมนะครับมีแต่ ทำจากขนมปังกับอ่า ต้นกล้วยนะครับแล้วก็ นี่ครับ เราไปดูท่าน้ำกัน
ขอเจริญพร
ข้างใน
ท่านพระญาติโยม ที่มาร่วมงาน
นี่ท่าน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ
ลอยกระทง ได้เสร็จกัน
เราจะไปตรงนี้ดีกว่า ดูท่าน้ำนะครับ
เมื่อมาถึงแล้วก็เรียนเชิญ ส่งมาได้ตามสบาย
ตรงนี้เป็นคลองนะครับ ติดกับวัดเลยนะครับ อ๋อมีท่าเรือลงตรงนี้ด้วย นะครับ นี่ ครับ ติดกับวัดเลยนะครับ เป็นคลองลาดพร้าวนะครับ อันนี้แม่ชื่อคลองอะไรนะครับ นี่คลองอะไรนะครับ
อันนี้ชื่อคลองอะไรนะ พ่อจ๋าเขาเรียกคลองอะไร
นี่คลองอะไรฮะ คลองลาดพร้าวอ๋อคลองลาดพร้าวนี่ไหมนี่คลองลาดพร้าวนะครับนี่ ทอดยาวไปถึงเอ่อไกลเลยนะครับ เนาะคุณแม่เนาะ ยาวไปถึงนู่นเลย วันนี้วัดลาดพร้าวนะครับเข้ามา นี่ข้างในมีกระทงเยอะเลยครับที่จำหน่าย นะครับ แต่รู้สึกว่าจะสูงไปหน่อยเนาะอ๋อมีราง มีรางมีรางเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูรางนะครับ นี่รางปล่อยกระทงนะครับตรงนี้ไม่ต้องลงไปข้างน้ำเดี๋ยวดูน้องเขาดูน้องเขา ดูน้องเขา อธิษฐานก่อนนะครับเดี๋ยว วิธีปล่อยนะครับ ไม่ต้องลงไปข้างล่าง นี่นะครับ ปล่อยสไลด์ลงไปเลยนี่ สวยงามครับ โอเค
ทำสวยมากวันไหน
แล้วก็มีที่ ลงไป
มานี่
หย่อนกระทงด้วยมือนะครับอยู่ข้างใน
ก็ตรงนี้เป็นลอยกระทงนะคือพระป่าลอยกระทง ใครที่จะร่วมทำบุญพระป่านะครับ โดดลงไปด้วย
นี่ครับ จะมี
ทางวัดจะใช้อะไร
ที่
แล้วแต่นะผู้จิตศรัทธานะครับเป็นพระป่า
ก้มลงหย่อนนะครับ
สิบบาทยี่สิบบาทนะ ห้าบาทไปถึงห้าสิบตังค์นะ
นี่
ก็
ข้างในก็จะมีการทำบุญนะครับกระทงเยอะแยะไปหมดเลยครับ โอเคให้มาดู ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลอยตรงนี้ นะ ช่วยกันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลง ให้ดูบริเวณตรงนี้ก่อน อี พี หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดู อี พี สองนะครับเพื่อนๆ ครับสวัสดีครับ